ยิ่งรู้มากยิ่งรวยมากนะคะสำหรับการเทรดทองคำต้องบอกว่านะคะเทรดเดอร์หลายคนนะคะก็อาจจะมีท่าเทรดท่าเดียวนะคะแล้วก็ทำให้เรานะคะมีจุดเข้าทำกำไรนั้นน้อยกว่า แต่สำหรับเทรดเดอร์ที่มีท่าเทรดหลายท่ามีท่านะคะการเทรดไม่ว่าจะเป็นการเทรดรับต้านนะคะ time frame ใหญ่นะคะหรือ time frame week นะคะ time frame day time frame เอช สี่ รับต้าน สมมติว่าถ้าเรารู้แค่รับต้าน time frame ใหญ่เราก็จะรอแค่ sell และ buy ลำอ่า time frame ใหญ่ใช่ไหมคะแต่ระหว่างทางล่ะคะระหว่างทางเนี่ยนะคะมันมีรายละเอียด time frame เล็กที่เทรดเดอร์อย่างเราทุกคน ถ้ายิ่งรู้ก็สามารถยิ่งเข้าทำกำไรได้และที่สำคัญค่ะ การที่กราฟเทรดรับต้านนะคะ มันจะสลับแท่งนะคะทุกคน การเทรดรับต้านเนี่ยมันจะสลับแท่งไปมาหลายแท่งสี่สาห้าแท่งหรือบางทีก็ แปด แท่ง แปด แท่งก็ แปด ชั่วโมงแล้วค่ะ แต่สำหรับเทรดเดอร์ถ้าเป็นอย่างโค้ชแพมหรือว่าตัวลูกศิษย์นะคะ เทรดใน time frame เล็กเทรดใน time frame เอ็ม ห้า นะคะ กราฟโยกไปโยกมาค่ะนะคะ sell ลงมา สี่ร้อย นะคะ โยกขึ้นไปอีก อาจจะไม่ได้เลือกเทรดหน้า buy ก็ได้ ก็รอแต่ sell ก็ได้ sell ช็อตแรกได้ สามร้อย sell อีกช็อตหนึ่งได้ สี่ร้อย ก็เป็น เจ็ดร้อย จุดแล้ว แล้วอาจจะ sell อีกรอบหนึ่งเป็น ห้าร้อย จุด เพราะจังหวะสุดท้ายมันลงเยอะ เพราะระหว่างกราฟที่มันโยกไปต้านค่ะ มันก็จะโยกแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัว M ใช่ไหมคะฟึบบางทีก็หลายหลายโยกหน่อยนิดนึงก็จะแบบสลับฟันปลาแล้วสุดท้ายเลือกลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ระหว่างตรงเนี้ยค่ะนะ sell หนึ่ง sell สองและ sell สามเนี่ยค่ะสามจุดเนี้ยเราอาจจะได้กำไรพันกว่าจุดไปแล้วก็ได้ และก็อาจจะทำให้เราปิดงานในจังหวัดอ่าจังหวัดอ่าในวันนั้นในจังหวะนั้นไปก่อนที่คนถือเทรดรับต้านนะคะ ซึ่งแบบอาจจะค่อนข้างใช้เวลา และที่สำคัญเมื่อกราฟ confirm การลงแล้ว เราก็หาจุดเข้าทำกำไรได้อีกรอบหนึ่งอาจจะเป็น สี่ รอบแล้ว หรือว่าช่วงกราฟวิ่งต่อเนื่องแล้ว เอช หนึ่ง บอกว่าจะลงต่อ แล้วก็ปิดกำไรไปแล้วชุดหนึ่งแล้วก็เข้าใหม่ก็ได้นะคะ ซึ่งก็แพมเทรดแบบนี้ต้องบอกว่าการเทรดแบบนี้นะคะ ต้องอ่านแม่นต้องอ่านละเอียด และก็ต้องอ่านรายละเอียดทุกๆ time frame แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ได้กำไรเยอะนะคะ ได้กำไรเยอะจริง หลายคนมาตามเพจแม่บ้านเทรด Forex ก็งงทำไมเขาได้กำไรมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ต่อวัน มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อวัน หรือว่ามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อวัน ต้องบอกว่าเรามีรายละเอียดของการเทรดนะคะ มีเทคนิคการเทรดใน time frame เอ็ม ห้า เทคนิคการเทรดใน time frame ใหญ่แล้วก็ย่อยไปที่ เอ็ม หนึ่ง ทำให้เรารู้ถึงจุดเข้าและสามารถเข้าทำกำไรได้นะคะ แบบแม่นยำนะเข้าแล้วฟ้า เหมือนทุกคนก็จะงงเวลาโค้ชแพมเป็นไลฟ์บอกว่านี่ต้านนะ ต้านบอก sell ก็จะมีคำถามว่าจะลงไหมจะลงหรือเปล่าฮัลโหลทุกคนบอกโค้ชบอกคอยดูดิมันจะลงปะแล้วสุดท้ายมันก็ลงคุณก็บอกได้ฟ้าเห็นไหมคะ ดังนั้นนะคะ การเรียนรู้เรื่องการเทรดค่ะเรียนรู้ให้หลายท่าเทรดเรียนรู้ให้เรารู้มากๆ เทคนิค มันจะทำให้เรารู้แล้วเราได้กำไรหมายความว่าเทคนิคก็คือไม่ใช่แค่เทรดรับต้านนะคะเทรดในในทุก time frame เช่น ถ้าเป็นเทคนิคว่าแพมสมมติว่าจะเล่นขาขึ้น วันนี้เล่นขาขึ้นใช่ไหมคะก็เล่น เอ็ม ห้า ย่อ buy ย่อ buy ย่อ buy ไปถึงต้านใหญ่ก็ sell ลงมาได้อีก เห็นไหมคะ ได้หลายท่าเทรด เพราะระหว่างคุณที่ถือไปถือมาเนี่ยค่ะ บางทีก็นะวิ่งกลับไปก็ชนกันกำไรแล้วก็เสียดายอุ้ยรู้อย่างนี้เก็บดีกว่าใช่ไหมคะ รู้อย่างนี้ก็ไม่ได้ตังค์แต่สำหรับคนที่มีท่าเทรดหลายท่ารู้ที่เก็บ sell มารู้เก็บด้วย ขึ้นไปใหม่เช็คกราฟจะลง sell ได้อีกรอบหนึ่งรู้ที่เก็บด้วย sell ได้อีกรอบสองรู้ว่ากราฟจะไหลลงถึงต้านไหน รับไหนแล้วก็นะคะ เอช หนึ่ง confirm ก็ลด sell ลงมาได้อีก ดังนั้นการเป็นเทรดเดอร์ค่ะนะคะรู้ท่าเทรดหลายท่าได้เปรียบตลาดแน่นอนและที่สำคัญค่ะ คุณสามารถไปใช้ชีวิตต่ออื่นอย่างอื่นได้ค่ะนะคะ เราก็ไม่ได้เฝ้าตลอดนะคะ ก็เลือกช่วงเวลาเทรดสิคะทุกคน เลือกช่วงเวลาเทรดว่าเราจะเทรดช่วงเช้ากี่โมงนะช่วงบ่ายกี่โมง แล้วก็ช่วงอเมริกากี่โมง หลังจากนั้นเราก็ไปใช้ชีวิตสบายๆแล้วค่ะนะคะ เมื่อคุณรู้มากคุณจะได้กำไรมากค่ะ นี่คือสิ่งที่โค้ชแพมอยากบอกเทรดเดอร์นะคะ จงเรียนรู้และฝึกฝนและเอาทุกท่าเทรดไปทำกำไรนะคะ ยินดีกับทุกกำไรค่ะ